สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มขมจ้าพี่น้องอันนี้เป็นส่วนของวัวที่เพิ่นเอิ้นว่าเอ็นแก้วเนาะจ้าแล้วก็พวกเครื่องในต่างๆมื้อนี้ซื้อมาน้ำหนักรวมกัน1กิโลจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยสิมาเฮ็ดต้มแบบขมๆให้พ่อแม่พี่น้องมาซดนำกันจ้า ขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะเอาส่วนต่างๆเนี่ยมาหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำเนาะจ้ากระถินน้อยจะหั่นแล้วจั่งเอาไปต้มเนาะจ้าจั่งแบบว่าบ่ต้องเอากลับขึ้นมาหั่นอีกรอบนึงเฮ็ดทีเดียวให้มันเสร็จเลยเนาะจ้าได้กินเลยนี่ค่ะเอ็นแก้วนี่หยาบคักเลยจ้าตอนยังบ่สุก อันนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่นเอิ้นว่าคันแทนาจ้า เทคนิคก็คือเราต้องลอกเอาพวกหรือพวกมันต่างๆที่มันอยู่ตรงในส่วนใต้ท้องของเครื่องในต่างๆออกเนาะจ้ามันจะเฮ็ดให้น้ำซุปของเรานี่บ่มีความคาวแล้วก็เฮ็ดให้มันบ่เป็นไขจ้านี่ค่ะลอกออกให้หมดเลยเด้อจ้าแล้วจั่งเอามาหั่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิเฮ็ดให้กับข้าวเราแซ่บยิ่งขึ้นจากนั้นเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆเลยจ้าบ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยจนเกินไปเนาะ นี่ค่ะส่วนนี้ก็คือเวลาเปื่อยแล้วนี่แซ่บแฮงจ้าแต่ว่าถ้าเราต้มบ่เปื่อยนี่หยาบแน่นอนเหนียวแน่นอน อันนี้เป็นส่วนที่กระถินน้อยเอิ้นว่าดอกจอกจ้าเราก็ลืบเอาพวกไขพวกมันมันออกเช่นกันเด้อจ้า บ้านพ่อพี่น้องเอิ้นว่าอิหยังจ้าแต่ว่าบ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าดอกจอกเนาะจ้า พ่อบอกว่าส่วนนี้นี่แซ่บแฮงจ้า อันนี้ก็เป็นเอิ้นว่า30กีบเนาะจ้าหรือว่าสไบนางเนาะจ้าแต่ว่ามันบ่ได้ฟอกสีขาว อันนี้ก็เป็นส่วนของตับค่ะตับหวานจ้วยๆนี่ค่ะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกระถินน้อยก็จะเอาไปต้มเด้อจ้าบัดทีนี้ค้างหม้อไว้ซะก่อนเนาะใส่ไฟแห้งๆก่อนค่ะอันดับแรกจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหอมสมุนไพรลงไปก็เป็นตะไคร้ทุบแล้วก็หั่นท่อนอันนี้เป็นข่าแก่จ้าพี่น้องใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนำพร้อมจ้าต้มของเราจะได้หอมๆแซ่บๆเนาะ ใส่เครื่องปรุงก็มีเกลือค่ะอันนี้ใส่น้ำ2ลิตรเนาะจ้าเพราะว่าพวกเนื้อเครื่องในต่างๆมัน1กิโลแล้วก็ใส่ผงชูรสกระชับรสชาติจักหน้อยหนึ่งต้มให้มันเดือดจ้าจากนั้นก็เอาพวกเนื้อพวกเอ็นแก้วใส่ลงไประหว่างนี้เราก็ต้องผ่อนไฟให้ลงให้เป็นไฟกลางๆเนาะจ้าเพราะว่าถ้าไฟมันแห้งเกินไปเดี๋ยวเอ็นแก้วมันจะแข็งมันจะเหนียวยิ่งขึ้นจ้าต้องใส่ไฟอ่อนๆเนาะ เทิงสิเว้าผู้ลาวเทิงสิเว้าผู้ไทยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเพี้ยวัวกับดีวัวที่เพิ่น แถมมาในชุดให้เนาะจ้าเฮาสิใส่ต้มขมเฮาก็ต้องใส่เพี้ยวัวดีวัวลงไปเลยจ้าผสมมิกกันลงไปเลย แล้วก็ใส่ไปต้มพร้อมน้ำเดือดๆนี้เลยจ้า นี่ค่ะล้างเอาให้หมดเด้อค่ะเพราะว่าเพียมันมีหน่อยเนาะจ้ะ ผู้ใดมักขมหน่อยขมหลายก็ใส่ลงไปปิดฝาจ้าอันนี้บ่แม่นหมอวัดเด้อค่ะเขียนชื่อว่าเมฆเมฆนั่นเป็นชื่อน้อง <laughs> นี่ค่ะใส่ไฟกลางๆประมาณนี้ค่ะเป็นเทคนิคในการต้มของกระถินน้อยกระถินน้อยสิบ่ได้ใส่บักหุ่งบักนัดอิหยังมากมายดอกค่ะก็คือใส่ไฟกลางๆนี่ก็ต้มประมาณ2ชั่วโมงซ้ำเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ นี่ค่ะนี่ก็เริ่มเปื่อยสุกดีแล้วค่ะ บางคนก็จะบอกว่าใส่น้ำแข็งใส่บักหุ่งใส่แกนบักนัดอิหยังจั่งซี้ค่ะก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่สำหรับกระถินน้อยก็คือ ประมาณนี้ค่ะ กระถินน้อยแบบว่าใจเย็นๆเนาะเราบ่ได้ฟ้าวกระถินน้อยก็2ชั่วโมงก็โอเคจ้ะพอมันเปื่อยเสร็จเรียบร้อยเราก็ปรุงหม้อลงเลยเด้อจ้ะแล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงเนาะ นี่ค่ะใส่บักพริกป่นลงไปใส่หัวหอมแดงลงไปจ้ะ มื้อนี้กระถินน้อยบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไปเนาะ แล้วก็จะมีใบผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งเนาะค่ะใส่ลงไปเลยใส่คล้ายๆเครื่องลาบจ้ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึง ในส่วนของพริกป่นนี่ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะหรือว่าผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ใส่ก็ได้ใส่แต่พวกผักก็ได้เนาะ หรือว่าผู้ใดจะบ่ปรุงก็ได้แบบว่าต้มไปเปื่อยแล้วก็เอาไปจุกินกับแจ่วเลยก็ได้จ้ะเห็นจั่งซี้แล้วคิดพ้องานบุญงานแต่งงานบวชเนาะจ้ะพี่น้องเฮาสิได้กินต้มจั่งซี้จ้ะ <laughs> สมัยเด็กน้อยกระถินน้อยเคยกินโอ้ยไข่หลายคัก <laughs> นี่ค่ะจากนั้นเราก็เทใส่พระถาดของเฮาเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะบัดนี้ พวกเครื่องในพวกเอ็นแก้วต่างๆนะ บ่ต้องกังวลเด้อค่ะถ้าเราหั่นก่อนต้มพอต้มสุกมาแล้วมันก็จะชิ้นประมาณส่ำๆเก่าอะค่ะแต่มันจะเปื่อยมากขึ้นแซ่บมากขึ้นเนาะเอ็นแก้วนี่คือเปื่อยแบบ ยำง่ายสะดวกเลยล่ะค่ะกินคู่กับแจ่วขมเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บกับกระถินน้อยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อขอบคุณหลายๆค่ะส่วนผู้ใดสนใจแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมไปจ้ำก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยเด้อจ้ามีทั้งแบบถุงแล้วก็แบบกระปุกเด้อ